บัดนี้วันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ หกสิบเอ็ด ของข้าพเจ้านาย Thanawat ศูนย์ห้าห้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ครั้งที่ หกสิบเอ็ด อืม ไม่เอาพ่อสวดมนต์อยู่ no no บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทกราบ บทสวดมนต์นมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกถติเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหนติภวันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายันนูนะมยัมปิ เยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะ สาเรยะปสาริตังวาพาหังสามินเชยวะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมยุปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาธัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติพระโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวเนตานิคเหตวาอินทยานิรขันติพันธิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเฉตวาคีลังเฉตวาปริคังอินทคีลังโอหะจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเสนะคามัสมิสันติอปอปายภูสมิงมหา มหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสูเทวตาสานิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตละมะมาเยวะเทวตาสานิปติตาอเหสุงเสถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวัม พันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สีโลกัมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวะสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันวิปสันนะมะ นาเวลาภิโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตามะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตัมมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตเรงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอาหุงตันจัสสพังอภิญญายาวกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสตเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิขีราหิอนุปปโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเมหาวตายะขานัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราราสหัสสายะขานานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิวราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติคุมพิวราชคาหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตรัต ทัตตรัตโถปสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามะปะลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามะปะลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามะภะปะลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามะปะลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทลมานาอัฏฐังสุวเนกาปิรัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพจะโรราชาชโนสโค อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุยวัฏสาเอเตจันเยจราชาโนคันธปาสหรชพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตัจกากัมพาลัสสตราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตนะเตสนามังอภยตันอภยันตทานาคราชานามาสีสุปัน สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหะยันตานาคาสุปนาสนามะกังสุพุทธังชิตาวชิระหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจัมหาราโทนะโมจีสหสตันจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยสัสสิโนทัสเสเตหาทากายาสัพเพนานะตนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปริสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุยสุปริสาเทวาสุยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสโกปาคามุรินทโททัสเตธาทากายาสเพนานัตตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสีขาริวะอริธกาจะโรจะจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวัสเดสิโนทัสเตธาทากายาสเพนานะตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาคิทาปทุจิกาอาคูอาคูมโนรุจิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตธาทากายาสเพนานะตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สุการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปโมขาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอวิวสติทัสเตธาทากายาสเพนานะตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาละมา ลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมารติโนอาโคถาคูปรนิมิตาทัสเตธาทากายาสเพนานะตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังสเถเตเทวนิกายาสเพนานะตนิโนนามันวะเยนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคคิลังโอคะตินนะมะนาสวังทะเคโมคารตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะสุปคาสมิติง วานังสหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมาทิฏฐติอุปปโนชุติมันโตพิสบากายโยยสสิโสทัสเสธาอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาภิกาวิปัสสากันหาสามันทิยังเอถะคันหะทะพันธถะราเคนะพันธมัทโวสมันตาบริวาเรถะมาโวมุนจิต ถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสารังกัตวานะเพระวะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคฐานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัติสังกุตอัสยมอัสยังวะเสตันจัสพังอภิญญายาวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสตเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตามะกรุง สุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายตสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่ แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเย ตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอมันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตาปภัชชิเตนะ เสวิตพา โยจายังกาเมสุกามะสุขาลิกานุโยโค หิโนคัมโม โปถุชนิโกนริโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิลิมัฏฐานุโยโค ทุกโขนริโยอนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ ภิสัมพุทธาจักขุกานีญาณกานีอุปสมายะภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตตมาจัสสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ ภิสัมพุทธาจักขุกานีญาณกานีอุปสมายะภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ ภิสัมพุทธาจักขุกานีญาณกานีอุปสมายะภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัพพโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะละภติตัมปิทุกขังสักขิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะ สหคตาตตระตตราภินันทินีเสยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปตินิสโคมุตติอนาลโย อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวาจา สัมมาวาจายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปริทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยปริญเยยันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปริทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปริทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตปันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปริทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปริทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปริทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปะทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปะทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติ อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันยาวกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาระเกสภามะเก สัสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวนุสายะนุตรังสัมมาสัมโพธิมิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาระเกสสพรหมเกสัสสมณพราหม ณิยาปชายะสเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิมิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอะกุปปา อะกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิสุปุณภโวติ อิทิมโวจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภวโตภาภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยนากมัสมิงพัญญามเนอายสมโตโกนทัญญสะวิชังวิตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัมพันตังนิโรธธัมมันติภวติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภานาสยังอิสิปตเนมิทาเยนุตรังธัมมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสัมมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวนังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตาตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมารตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมารตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนางเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภานาสิยังอิสิปตเนมิกทาเยนุตรังธรรมจักกังวัติตังอปติวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิริหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธอัป ภุคคชิ อายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัพพกัมปิสัมปเวทิอปมาณอปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบสวากบทที่สิบธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิโพวิญญูหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยชลีกนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สองสักกัตวาสักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเตวมนุสสานังพุทธชเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสพเพทุขาวูสเมนตุเตสักกัตวาธัมมธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอปาริตาหูปสัมมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสพเพปยาวูสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสพเพโรคาวูสเมนตุเต สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตัณหังกราทโยพุทธาทวิสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัทเกเตวริสราสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโรธาทะเยเมรุโทสารีปุตโตจตคิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุรากัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามสุตเก เคสโตปิติภาคัสมิงสุโยพังกโรนิสิโนสิริสัมปโนสุพิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโรจมเหสีจิตวัทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอคุลิมาโลจะอุปาลินาสิวรีเถราปัญจอิมิสตานาเตติตกามะมะเสสา เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสิรเตชินะขมังกิสุสันนิตา รัตนังอุปุระโตอาสีทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกังขันธัมโมระปริตันจะอาตารติยสุตกัง อากาเสชตนังอาสีเสสาบารัสันทิตาชินานา นวสารังยุตาสัตปาการังกตาวาตาปิตาริสัจจตาภายรัชตุปทวาอเสสาวินยันตุอนันตชินะตยสาวัตโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมัชมิวิหารตังมิตเรสทาปาเนนตุมังสเพเตมหาปริสาสภา อิเจวมันโตสุคโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาริโต จารามิชินะปัญชเรติ บทที่สี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสพินิมิตัสสามุทันตังคีเมขลังอุทิตโคราเสนามารังทานาทิธรรมรุทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกัมมพิตุสัพพรติงโครัมปนาละวะกัมมะขามัทยะขังคันติตุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชยมังคลานิ นาราคีริงครัชวรังอติมัตถภูตังทวัคคิจมัสนีวสุธานุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ อุขิตขะขมติหัสตุหารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิกัตวานะกัตถมุทรังอิวะคพินิยาจินจายทุทวจนังทุทวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมุทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชะมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิติงกุเตนะเทระพุชเคนะธรรมปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชะมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทิปกาวิธานังญาณคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชะมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐาถายโยวาจนุทิระเทสารเตมนันติหิตวานะเนกาวิหานิจุปัตถวานิโมขังสุขังติหเมนโรสปัญโยมหาการุโกนาโทหิตายสปายังปุเรตวปารมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจเชนะโหตุเตเชมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิปเตโนเอวังตวังเชโหหิชยสุชมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสวตวิโบคะเลปิเสเกสพุทธานังอหปโตโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุยิตังสุขโนสมุหุโตจาสีทังพรัมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาทักขินานิกัตวานะลพันตเททักขิเนภาวะตุสัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภาวันตุสัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพวันตุเตภวันตุภุชิตาโสถิงก กโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัมเพปิทุขสะกโรนตุสังขยัง ทัตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัพปานุเปเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานังภะสมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอรชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตานิจัตนิทุกขปัตตาจานิทุกขาพยปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนา พิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสิบบทที่สิบเจ็ดสุมังคลาคาถา โหตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สัพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพพะสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญเลขหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุคคลบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายที่เกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวเยอะทุกท่านสาธุ